สวัสดีครับทุกคนสำหรับคลิปในวันนี้เราจะมาวิเคราะห์เรื่องราวของซีรีส์ Good Doctor หมอใจพิเศษ หรือว่า Good Doctor เวอร์ชันไทยกันครับนะเราจะมาวิเคราะห์เรื่องราวของพฤติกรรมของหมอโชนผู้ซึ่งเป็นออทิสติกกันนะว่าอะไรที่ทำให้เขาเนี่ยมีพฤติกรรมแบบนี้เขามี mindset อย่างไรนะอะไรคือรากของพฤติกรรมของเขาที่เขาแสดงมาแบบนี้ครับเราจะมาวิเคราะห์กันเนาะทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยอันนี้เนี่ยก็ต้องพูดตรงๆว่าอาจจะวิเคราะห์ตามหลักด้วยส่วนหนึ่งแล้วก็อาจจะมีเรื่องราวของประสบการณ์ตรงเข้ามาเกี่ยวด้วยนะครับนะทั้งนี้ทั้งนั้นก็เดี๋ยวเราค่อยๆมาวิเคราะห์กันเนาะแล้วก็เดี๋ยวเราไปรับชมกันนะครับว่าจะเป็นยังไงเรื่องราวของคลิปนี้นะก็สำหรับคลิปนี้มีชื่อตอนว่าหมอโชนแอบชอบใครเขารู้กันหมดทั้งหมู่บ้านครับนะ <laughs> เดี๋ยวเราไปรับชมคลิปตัวอย่างด้วยกันครับจากภาพประกอบจากซีรีส์นะครับซึ่งขอบคุณภาพประกอบจาก True ซี เจ และ True ไอ ดี ด้วยครับ
มันก็ต้องมีอะไรดิแบบ อยากเจอเพราะอะไร ไม่อยากเจอเพราะอะไร อะไรที่มันเปลี่ยนในสถานการณ์นั้นนะ เช่น คนที่เขาอยู่ด้วยในขณะนั้น ถ้าเป็นคนเดียวที่เคยเล่าให้ฟังอะ อาการนี้เรียกหึงนะครับ
ผมรู้จักอาการหึงครับ อาการหึงคืออาการที่เราจะไม่ชอบเวลาเพศตรงข้ามมาสนิทกับแฟนของเรา
ตกลง คุณหนึ่งไงครับหมอชน
เป็นอย่างไรกันบ้างครับนะสำหรับคลิปนี้ก็จะอยู่ในช่วงตอนที่ สิบเอ็ด ของซีรีส์เนาะก็เราจะเห็นได้ว่าก็คือหมอโชนไปปรึกษาหมอปลื้มเนาะแต่ว่าพฤติกรรมของหมอโชนแต่ละอย่างเนี่ยมันหลุดออกมาหมดเลยมันรั่วออกมาหมดแบบหมดจดเลย <laughs> อะไรแบบนี้นะมีอะไรพูดอะไรก็แบบโอ้มันหลุดหมดเลยจนทั้งสุดท้ายเนี่ยเขาเลยรู้กันหมดหมอปลื้มก็เลยจับทางได้ถูกว่าหมอโชนเนี่ยชอบใครเนาะแล้วก็สุดท้ายก็รู้กันหมดครับว่าเขาชอบหมอพิมพ์เนาะแล้วก็สุดท้ายเนี่ยก็คือ ก็รู้กันหมดครับสุดท้ายทั้งทีมก็รู้กันหมดอย่างที่คุณได้ดูในซีรีส์นะอืมคำถามคือเอ๊ะทำไมหมอโชนถึง รั่วได้แบบนี้ <laughs> อธิบายพูดตรงๆเลยว่าทำไมถึงรั่วได้ขนาดนี้ทำไมถึงแบบเฮ้ยเขารู้กันหมดแบบหลุดหมดทั้งยวงรู้กันหมดทั้งหมู่บ้านทำไมถึงกลายเป็นแบบนี้ครับนะเดี๋ยวเราไปหาคำตอบด้วยกันครับ ก่อนอื่นเนี่ยต้องบอกกันก่อนนะว่าตัวละครหมอโชนเนี่ยเป็นกลุ่มออทิสติกระดับอาการเล็กน้อยที่เราเรียกกันว่า mild autism หรือจะเรียกว่า high functioning autism ก็ได้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยถึงแม้ว่าเขาจะเป็นออทิสติกเพียงแค่เล็กน้อยก็ตามแต่เขาก็ยังมีความผิดปกติที่เกิดจากออทิสติกอยู่ดีทั้งสามด้านนั่นคือด้านเกี่ยวกับความไม่ยืดหยุ่นด้านเกี่ยวกับทักษะสังคมและปฏิสัมพันธ์ทางสังคมแล้วก็ด้านเกี่ยวกับ ภาษาแล้วก็การสื่อสารทางสังคมเนาะที่เขาบกพร่องทั้งสามด้านเนาะมันก็เลยทำให้เขาเนี่ยส่งผลให้เขาเนี่ยยังมีพฤติกรรมที่เกี่ยวข้องกับ ออทิสติกอยู่ดีนะคือเขายังมีภาวะออทิสติกติดตัวอยู่นะคือการแสดงออกพฤติกรรมต่างๆเขามันยังมาจากรากของพฤติกรรมของออทิสติกอยู่ดีถึงแม้ว่าเขาจะเป็นน้อยก็ตามนะครับนะอันนี้อธิบายให้เข้าใจกันก่อนทีนี้เนี่ยประเด็นที่สำคัญเลยก็คือเอ๊ะคนกลุ่มนี้อันที่จริงแล้วเนี่ยเขามีความรักกันได้ไหมนะต้องบอกกันก่อนว่าถ้าคนที่เป็นไม่เยอะเนี่ยคนที่เป็นน้อยๆแบบนี้ส่วนใหญ่ก็มีได้นะครับถ้าจะมีแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยปัจจัยต่างๆเนี่ยมันซับซ้อนกว่านั้นก็คือมันอาจจะเป็นไปได้ตั้งแต่ที่ว่าโอเคมีเนี่ยไม่ใช่ปัญหานะครับออทิสติกอาจจะไม่ใช่ factor หรือว่าไม่ใช่ปัจจัยหลักว่าจะมีหรือไม่มีแต่อาจจะเป็นปัจจัยอย่างอื่นเช่นปัจจัยเรื่องราวที่ว่าออทิสติกคนนั้นชอบอยู่คนเดียวเขาก็ไม่อยากมีใคร หรือบางคนเนี่ยอยากมีแฟนแต่ก็มีปัญหาตรงที่ว่าทักษะสังคมไม่ดีจีบไม่เป็นจีบยากหรือว่าอาจจะ keep ความสัมพันธ์อะไรแบบนี้ไว้ไม่ค่อยได้หรือบางคนเนี่ยก็มีแฟนได้จริงๆแต่พอมีแฟนปุ๊บแฟนไม่เข้าใจก็มีปัญหากันอีกเนื่องจากเรื่องราวของออทิสติกเนาะหรือบางคนเนี่ยก็มีแฟนแล้วแฟนเข้าใจก็คบกันได้อะไรแบบนี้อันนี้ก็มีเหมือนกันนะครับอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับแต่ละคนแล้วว่า factor แต่ละคนเนี่ยมันแตกต่างกันออกไปแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็คืออย่างที่ผมบอกไปว่าออทิสติกไม่ใช่ key factor หลักผมกำลังหมายความว่าไม่ใช่หมายความว่าเป็นออทิสติกมีได้เป็นออทิสติกมีไม่ได้ไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้นแต่กำลังหมายความว่า เพราะเป็นออทิสติกเลยทำให้มันมีพฤติกรรมที่ต่างจากคนอื่นซึ่งสุดท้ายเนี่ยมันก็เลยทำให้มันแตกต่างกันออกไปว่าโอเคบางคนมีได้นะบางคนมีไม่ได้นะมีได้เพราะอะไรมีไม่ได้เพราะอะไรเนาะแต่ถึงอย่างไรก็ตามนะครับว่าจะมีได้หรือมีไม่ได้ก็ตามเนี่ยคนกลุ่มนี้ก็มีความไม่ยืดหยุ่นกับมีเรื่องของทักษะสังคมที่บกพร่องเพราะฉะนั้นเลยทำให้คนกลุ่มนี้พอพูดถึงมุมมองเรื่องของความรักเนี่ยเขาอาจจะเป็นคนที่เราเรียกว่าจีบไม่ค่อยเก่งนะครับหว่านล้อมไม่ค่อยเป็นเอาอกเอาใจคนไม่ค่อยเป็นอ่านคนไม่ค่อยถูกเนาะอาจจะเป็นคนที่เราเรียกว่าอะไรอะใช้ภาษาไม่ค่อยเป็นอะไรแบบนี้หวานไม่เป็นอะไรแบบนี้เนาะอะไรแบบนี้หรือว่าอาจจะเป็นคนที่แบบตรงไปตรงมาอะไรเงี้ยหรือว่าแบบดูซื่อๆดูหรือบางคนก็อาจจะมองว่าแบบดูน่ากลัวก็ได้อย่างเงี้ยอะไรแบบนี้ก็มีนะครับเพราะว่าด้วยความที่ว่ามันมีความบทบาททางเพศที่ต่างกันเนาะหรือว่าบางคนอาจจะมีลักษณะที่ว่าอาจจะมีเรื่องของความเป็นส่วนตัวเข้ามาเกี่ยวว่าอาจจะไปลุกล้ำความเป็นส่วนตัวเขาอะไรเงี้ยพุ่งเข้าหาเขามากเกินไปอะไรแบบนี้ก็มีทำให้ความสัมพันธ์เนี่ยมัน keep ได้ยากหรือว่ามัน make ความสัมพันธ์หรือว่าสร้างความสัมพันธ์ได้ยากนะ แต่ยังไงก็แล้วแต่เนี่ยคนกลุ่มนี้เขาก็มีข้อดีครับก็คือด้วยพฤติกรรมที่เขามีเนี่ยโอเคเขาอาจจะเป็นคนแบบนี้นะแล้วก็อาจจะเป็นคนที่แบบไม่ค่อยโกหกเป็นคนที่แบบเพย์บอยไม่ค่อยเป็นอ่ะเพย์บอยต้องสับรางใช่ไหมทักษะสังคมไม่ดีมันก็สับรางยากอะไรแบบนี้ครับนะหลอกไม่ค่อยเป็นอะไรแบบนี้เนาะแต่ว่าข้อดีของเขาก็คือเขาเป็นคนที่ไม่ค่อยโกหกใครเขาเป็นคนซื่ออะไรแบบนี้เนาะข้อดีคือเขาเป็นคนที่แบบตรงไปตรงมาอะไรเงี้ยเป็นคนจริงใจรักใครรักจริงอะไรแบบนี้แล้วก็ไม่ค่อยเพย์บอยเท่าไหร่ส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนั้นนะครับนะแล้วก็อาจจะเป็นคนที่แบบเออเรียกว่ายังไงดีอะคือตรงอะอืมซื่อๆตรงๆอะอะไรเงี้ยมีอะไรก็พูดตามความเป็นจริงอะไรแบบนี้ครับนะเพราะฉะนั้นเนี่ยคำถามคือแล้วแบบนี้มันดีไหมอ่ะมันก็ตอบยากแต่ว่าเอาเป็นว่ามันก็มีความรักได้แล้วกันคนกลุ่มนี้ถ้าอธิบายกันง่ายๆก็คือเขามีได้นะครับนะแต่ว่ารูปแบบมันก็จะต่างกับคนทั่วๆไปทีนี้เราก็ต้องมาปรับความเข้าใจกันว่าโอเคนี่คือลักษณะของออทิสติกเขาจะเป็นแบบนี้นะมันจะมีความรักได้ไม่เหมือนกับคนทั่วไปแบบนี้ก็ต้องเข้าใจพฤติกรรมเขาหน่อยเนาะมันก็จะไปด้วยกันได้แบบนี้ครับนะอันนี้พูดภาพรวมกว้างๆแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยลักษณะออทิสติกที่ผมบอกมาเนี่ยไม่ได้หมายว่าทุกคนจะเป็น อาจจะเป็นแค่บางคนก็ได้นะครับไม่ขอโทษนะครับใช้คำนี้ดีกว่าส่วนใหญ่จะเป็นแบบนี้แต่ว่าไม่ได้หมายความว่าเป็นทุกคนใช้คำนี้จะตรงกว่าครับนะก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะแล้วก็คนกลุ่มนี้อาจจะมีอีกเรื่องหนึ่งที่ลำบากนิดนึงก็คือเขาเรียกว่า self awareness ไม่ดีก็คือการรับรู้ด้วยตัวเองไม่ดีนะเพราะฉะนั้นเนี่ยการรับรู้ด้วยตัวเองไม่ดีเนี่ยมันก็จะส่งผลทำให้เขาเนี่ยอาจจะแบบ เออเรียกว่าไงดีอะ เอ๊ะฉันทำอันนี้ผิดพลาดอะไรหรือเปล่าก็มองไม่ออกว่าผิดพลาดเกี่ยวกับเรื่องสังคมอะไรแบบนี้เพราะว่าตัวเองไม่ไม่สามารถรับรู้ได้ว่าเรื่องนี้คือเรื่องผิดพลาดอะไรแบบนี้มันก็จะส่งผลให้การสร้างความสัมพันธ์หรือการรักษาความสัมพันธ์ก็จะยากขึ้นอะไรแบบนี้ครับอันนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่อยากจะฝากบอกเอาไว้ครับนะมันก็ส่งผลเกี่ยวกับเรื่องความรักนะครับแต่ว่าอย่างไรก็แล้วแต่ยืนยันครับว่าคนกลุ่มนี้มีความรักได้ถ้าปัจจัยเหมาะสมหรือว่าถ้าเขาอยากจะมีหรือว่า จังหวะมันมีได้อะไรแบบนี้เนาะสุดท้ายไม่ต้องคิดมากหรอกครับนะคนปกติทั่วๆไปยังโสดเต็มไปหมดเลย <laughs> ถ้าถ้ามันจะไม่มีมันก็คือไม่มีครับถ้ามันจะมีมันก็มีบางทีออทิสติกอาจจะไม่ใช่ปัจจัยหลักก็ได้ครับ ทีนี้มาถึงอีกหนึ่งคำถามสำคัญก็คือแล้วทำไมออทิสติกหลายๆคนนั้นเป็นลักษณะที่เก็บทรงไม่อยู่รั่วออกมาหมดทั้งยวง คือแอบชอบใครเขารู้กันหมดเลยอะไรแบบนี้นะอันนี้พูดตรงๆว่าหลายคนเป็นแบบนี้จริงๆนะครับถามว่าทำไมเพราะว่าออทิสติกนั้นเขาตรงนั่นเองนะคือต้องอธิบายก่อนว่าพอเขาตรงปุ๊บเนี่ยเขามีอะไรเขาก็แสดงความรู้สึกแบบนั้นออกมาตรงๆเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยเขารู้สึกอย่างไรเขาแสดงความรู้สึกอย่างนั้นออกมาแล้วประกอบกับว่าออทิสติกเนี่ยเราเรียกว่า self control หรือการควบคุมด้วยตัวเองเนี่ยไม่ดีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยพอเป็นแบบนี้ขึ้นมาปุ๊บเนี่ยเขาก็จะ control อะไรไม่ค่อยอยู่อารมณ์ต่างๆเนี่ยมีอารมณ์อะไรก็รู้สึกอย่างนั้นออกมาตื่นเต้นดีใจนะครับโอ้ได้เจอคนคนนี้แบบโอ้โหแบบเหล่ไปมองเขาตลอดเวลาอะไรเงี้ยแบบมองเขาจ้องตลอดเวลาอาจจะแบบยังไงอีกอะคือแบบเออเขินตัวแดงหน้าแดงบ่นถึงเขาบ่อยๆหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับก็จะแสดงออกมาหมดเลยนะครับในขณะที่คนปกติทั่วไปเนี่ยจะสามารถควบคุมอารมณ์ได้ให้มันเหมาะสมกับบริบทคือมันอาจจะควบคุมได้ไม่ทั้งหมดหรอกเนาะเวลาคนมันเขินอะไรเงี้ยมันก็จะยังไงก็แล้วแต่เนี่ยมันก็ต้องมีหลุดออกมาบ้างเนาะแต่ว่ามันจะไม่หลุดออกมาเยอะเท่าออทิสติกอะครับนะออทิสติกจะหลุดออกมาจนเยอะมากจนกระทั่งบางคนที่ไม่เข้าใจเนี่ยอาจจะกลัวไปเลยด้วยซ้ำเพราะว่ามันเยอะเกินนะมัน over เกินไปอะไรเงี้ยมันไม่ใช่มนุษย์มนาที่ทั่วไปทำกันนะครับอะไรแบบนี้เนาะ แต่ว่ายังไงก็แล้วแต่เนี่ยมันไม่ได้เป็นเรื่องของความอันตรายหรือว่าความผิดปกติอะไรหรอกมันก็สามารถที่จะ เข้าใจกันได้ว่าก็เป็นลักษณะของเขาอะที่เขาเป็นแบบนี้เนาะอืมแต่ว่าอันนี้ก็บอกกันก่อนว่าโอเคพอเป็นแบบนี้ขึ้นมาปุ๊บเนี่ยเลยทำให้อาการเขาเนี่ยมันหลุดออกมาหมดเลยเพราะว่าหนึ่งคือเขาควบคุมอารมณ์ไม่ค่อยได้นะครับเขา control ไม่ค่อยอยู่สองเขาเป็นคนตรงมีอะไรเนี่ยเขาก็แสดงออกมาตรงๆอะเหมือนกับขออนุญาตนะครับเหมือนกับ น้องหมานะครับ <laughs> ไม่ได้ดูถูกใครหรือว่าไม่ได้บอกว่าออทิสติกเป็นน้องหมานะแต่ว่าเปรียบเทียบให้เห็นภาพชัดๆก็คือเหมือนกับว่าน้องหมาเนี่ยเวลาเขาดีใจเวลาเจอเจ้าของมากๆเขาก็คุมอะไรไม่อยู่แล้วเขาเป็นคนตรงเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็จะกระดิกหางเต็มที่เลยอะไรแบบนี้ใช่ไหมออทิสติกก็เหมือนกันนะครับก็คืออารมณ์แบบนั้นนะก็คือตรงๆแบบนั้นเนาะอธิบายให้เข้าใจกันง่ายๆแบบให้เห็นภาพกันชัดๆเนาะเออแต่ผมบอกก่อนนะว่าแบบผมผมไม่ได้ไปดูถูกใครหรือว่าแบบไม่ได้ไปเปรียบเทียบ ออทิสติกกับน้องหมานะแค่ว่ายกตัวอย่างภาพน้องหมามาให้เห็นชัดแค่นั้นเองนะครับเดี๋ยวจะเข้าใจกันผิดเนาะก็ลักษณะของเขาก็เป็นแบบนี้ครับเลยทำให้มันหลุดออกมาหมดเนาะเออเวลาคนเราชอบใครรักใครเนี่ยมันก็จะเห็นได้ชัดเจนได้ละคนปกติทั่วไปยังควบคุมได้ไม่หมดเลยอาการเขินนะแต่ว่าออทิสติกเนี่ยก็จะหลุดออกมาหมดเลยแบบนี้ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นเรื่องธรรมดาของออทิสติกที่ว่ามีอาการหลุดออกมาได้เนาะแต่ถามว่าฝึกได้ไหมฝึกได้นะครับนะ คือคือจะฝึกให้ดีถึงขนาดระดับพวกเพย์บอยหรือระดับเสือเนี่ยอาจจะยากนิดหนึ่งนะเพราะว่าพวกนั้น skill จะดีมากอะไรแบบนี้แบบจะซ่อนอารมณ์ซ่อนอะไรต่างๆได้ดีมากอะไรแบบนี้เนาะเออแต่ว่าออทิสติกเนี่ยพื้นฐานเนี่ยอาจจะทำได้ไม่ขนาดนั้นหรอกถึงฝึกดีแค่ไหนอ่ะเพราะว่า ด้วยความที่ว่าเขาก็มีความตรงในตัวแล้วก็มีความไม่ยืดหยุ่นแล้วก็ social skill ไม่ดีตัดสินใจเฉพาะหน้าไม่ดีนะเจออะไรแล้วแต่เนี่ยมันก็แบบ มันยากครับเนาะเออเสือนี่ทำยากนะ <laughs> อะไรเงี้ยพวกเสือเสือเสือผู้หญิงอย่างเงี้ยโอ้ยากนะครับนะมันไม่ง่ายนะเพราะฉะนั้นเนี่ยไงก็แล้วแต่เนี่ยก็เป็นความยากอย่างหนึ่งของกลุ่มนี้นะครับนะก็ ก็มองว่าเป็นข้อดีไปก็ได้นะว่าตรงนะครับดูตรงตรงตรงเกินไปหน่อยแต่ว่า ก็ดีนะว่าเขาก็จริงใจอะไรเงี้ยรักใครรักจริงอะไรแบบนี้ก็มองเป็นข้อดีได้ครับนะก็อันนี้ก็อธิบายให้เข้าใจกันว่าเป็นเรื่องธรรมดาของออทิสติกครับที่ว่ายังไงก็มีตรงนี้กันได้ถึงแม้ว่าจะเป็นน้อยก็ตามเนาะเพราะว่าด้วยพื้นฐานเนี่ยเขามีปัญหาเรื่องทักษะสังคมแล้วก็เขาตรงนะ ก็แล้วก็การควบคุมอารมณ์ด้วยตัวเองเนี่ยไม่ดีเท่าที่ควรเนาะก็อธิบายให้เข้าใจกันประมาณนี้แล้วกันครับ นี่คือแนวคิดดีๆจาก P สุรเชษฐ์หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับทุกคนนะครับ ขอบคุณครับ